กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและเจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านและครูทุกท่านค่ะ ชื่อไพเราะปั้นสิริอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีเจ็ดปี ประเทศอิตาลีค่ะ มองเห็นชัดไหมคะ ตอน ตอนนี้ เอ่อ หก เจ็ด เจ็ดโมงเช้าที่อิตาลีค่ะ
ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ แสงน้อยหรือเปล่าคะ
ได้ไหมคะ ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง อ่า อ่า รับ กล้ารับวิบากค่ะ แล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็น คือเมื่อเดือน มกราได้ติดโควิดค่ะ แล้วก็กุมภาก็หาย พอเสร็จแล้วก็พอผ่านมาห้าเดือน ทาง สุขภาพที่อิตาลีเขาก็บังคับให้ฉีดวัคซีน ก็ไปฉีดเดือนกรกฎาคม พอเดือนสิงหาเขาก็บังคับให้ฉีดอีก เขาบอกว่าถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับ สา สาธารณสุขที่อิตาลีเกี่ยวกับด้านสุขภาพดูแลผู้สูงอายุจะต้องไปฉีดเข็มสอง ก็ไปฉีด ฉีด ไปฉีดทั้งสองเข็มก็ไม่สบายทั้งสองเข็มเลย พอฉีดเสร็จปุ๊บก็ต้องทำงาน เข็มแรกก็ปวดแขนยกไม่ขึ้น ครั้งที่สองก็เป็น เป็นไข้ค่ะ ก็ ก็ต้อง ก็เข้ากะกลางคืนก็ทำงานทั้งๆที่เป็นไข้ ทีนี้เมื่อ เมื่อวัน วันจันทร์ เอ่อ เอ่อ ขณะที่กำลังทำงานอยู่ อยู่ทำงานเนี่ย ชั้นสองที่เกี่ยวกับคนที่ติดโควิด ขณะกำลังทำงานอยู่ก็มี นางพยาบาลเรียกตัวไปว่า คนที่ฉีดเข็มสองแล้วผ่านมาครบห้าเดือนแล้วก็ต้องไปฉีดอีก ถ้าเกิดไม่ฉีด ก็จะทำงานไม่ได้ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ฉีดแล้ว เพราะว่าฉีดสองครั้งก็ป่วย เป็นไข้ก็ไม่สบาย ก็ตัดสินใจไม่ฉีด พอไม่ได้ต้องฉีด เกิดเกิดไม่ฉีดก็ ก็จะทำงานไม่ได้ ก็เลยคิดว่า เออ เอาอีกแล้ว ต้อง ต้อง ต้องโดนอีกแล้ว ก็เลยทำใจว่า เออ กล้ารับ ใช้วิบาก สงสัยเราเคยไปทำ เมื่อก่อนเราเคย เราคงจะไปบังคับให้คนที่ก็ฉีดยาทั้งที่เขาไม่เตรียมใจ นี่เราก็ต้องมาชดใช้ก็เลยกล้ารับ ก็เลยเป็นไงเป็นกัน ตกลงก็ลงไปฉีดฉีดเสร็จก็ต้องขึ้นมาทำงานต่อ ก็ไม่ได้พักเลย ก็พออ่าพอก็เลิกงานกลับมาถึงบ้าน ก็เริ่มมาปรับปรับสมดุลเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นไข้ ก็ดื่มน้ำคลอโรฟิลที่ที่ทำแช่แข็งไว้เพราะที่อิตาลีไม่ขึ้นค่ะตอนหน้าหน้าหนาวก็ทำเก็บไว้ตอนหน้าร้อน ก็ปรับสมดุลไป เสร็จก็เริ่มทานทานอาหารก็ ทานเป็นลำดับค่ะก็ทาน ผักผลไม้ปั่นก่อนแล้วก็ผักลวกปั่นแล้วก็ทานอาหารปกติ พอตกเย็นมา ประมาณเที่ยงคืนก็เริ่มมีอาการค่ะ ปวดเมื่อยเหมือนจะเป็นขั้นเนื้อขั้นตัวปวดร้าวไปหมดเหมือนตอนที่เป็นโควิด ก็ทำยังไงก็ตัดสินใจทำสมดุลค่ะลุกขึ้นมา ดื่ม ดื่มน้ำปัสสาวะเสร็จแล้วก็ เอาไม่อยู่ก็ ทานยาฟ้าทะลายโจรไปสองเม็ด แล้วก็ทั้งคืนค่ะก็ลุกขึ้นมาฉี่ก็ดื่มน้ำฉี่ดื่มฉี่มาเท่าไหร่ก็ดื่มหมดครั้งแรก พอตีตีตีสามก็ลุกขึ้นมาฉี่อีกก็ดื่มอีกครั้ง ค่ะ พอหกโมงเช้าก็ลุกขึ้นมาอีกดื่มอีก พอครบสามครั้งค่ะอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหมือนจะเป็นไข้หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ก็เนี่ยจากผลที่ที่ได้ปรับสมดุลค่ะก็หายจากอาการคล้ายๆว่าการลองโควิดค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาแบ่งปันนะคะ ก็ยังมีอีก นะคะโควิดยังไม่ได้จากไปค่ะ แต่รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความหนึ่งก็คือความความกลัว
ค่ะจะโดน
ความที่คิดไปก่อนล่วงหน้าว่ารอบถัดไปถ้าเราฉีดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแพ้
เป็นค่ะเป็นเหมือน
เพราะจริงๆมันอาจจะแพ้มันอาจจะแพ้หรือไม่แพ้ก็ได้เพียงแต่ว่าประสบการณ์ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันแพ้ทุกครั้ง แพ้ทุกครั้งแพ้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะแพ้จริงค่ะแพ้หลังๆเนี่ยมันอาจจะบวกด้วยความกลัวของเรา
ค่ะ อ่า
หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะลอง ต้องลองแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไงพี่โสจะช่วยหนูได้ไหม <laughs> คือคือมันเห็นอยู่ค่ะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเราตั้งธงเลยว่าเราจะแพ้แพ้แพ้วัคซีนนะคะ ซึ่งจริงๆคุณอาก็สับก็ทำอะไรล่วงหน้าไปพอสมควรนะคะทั้งเรื่องของการกินน้ำสมุนไพรกินอะไรเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหมคะในการปรับสมดุลค่ะ
ค่ะ
เราตัวนี้ยังไงดีพี่โส ก็กล้าอย่างเดียวเนาะมันไม่ใช่กล้ารับวิบากเนาะ
คือ ใช่ค่ะต้อง มันมันต้องกล้ากล้าลองกล้าพิสูจน์นะคะ ว่าที่ที่เรากลัวน่ะมันมันเราแพ้น่ะมันแพ้จริงหรือว่าใจเราแพ้ไปก่อนค่ะ ก็ก็
ค่ะก็
ใช่ก็เหมือนกับเหมือนกับว่า เราแพ้ไปจากบ้านแล้วอะค่ะ เรายกธงเราเรายกธงขาวไปจากบ้านแล้วไปถึงมันก็แพ้ค่ะแพ้แน่นอน แต่ถ้าเราไปแบบเราไม่เราไม่กลัวเราไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถ้าแพ้มันก็อาจจะนิดนิดทางทางเกี่ยวกับเอ่อเป็นเป็นทางเรื่องของยาแต่ว่า ใจเราใจเราไม่แพ้มันก็มันก็ได้อะค่ะ คิดไปเองอะค่ะ <laughs> คิดไปก่อนว่าต้องแพ้แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ตกลงก็ ก็เป็น ก็ปวดเมื่อย ปวดร้าวไปหมดทั้งตัวเหมือนเป็นโควิด พอมาดื่มฉี่ สาม ครั้ง ปรับสมดุลก็หายค่ะ ม ตอนเช้าก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะใจเราไม่กลัวแล้วไงคะใจเราไม่กลัวแล้ว
มหัศจรรย์ค่ะ
นะคะ แต่โชคดีที่อามั่นใจว่าพอเราปรับสมดุลเนี่ยแล้วเราจะหาย เราเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราปรับสมดุลก่อนก่อนที่จะฉีด เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเพิ่มความร้อนให้ร่างกาย เพราะว่าร่างกายต้อง
ค่ะเขา
ผลิตพลัง เพราะฉะนั้นเราต้องทำเต็มที่ทำก่อนเลยนะคะรอบหน้านะคะ
ค่ะ ทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วเราก็มั่นใจเลยว่าศาสตร์นี้กับการที่เราปรับสมดุลร่างกายที่สมดุลแล้วเนี่ย อะไรเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราควรจะกล้าทำสิ่งนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
กล้าปรับสมดุลร้อนเย็น เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อสู้ข้าศึกก็คือวัคซีนโควิดที่จะเข้ามานะคะ วัคซีนมันเป็นอะไรนะ
ค่ะ
เชื้อโรคที่อ่อนแอบางอย่างเป็นเชื้อโรคที่ตายด้วยซ้ำนะคะ ความรู้เราขนาดนี้นะคะ เราทำก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปทำทีหลังนะคะ ทำก่อนอย่างมั่นใจนะคะ
ค่ะค่ะ
ลองดูค่ะ เชื่อเชื่อว่าต้องได้ฉีดอีกหลายครั้ง
ค่ะค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ต้องฉีดแน่นอน เพราะทำงานกับดูแลไม่ว่าคนชรา ถ้าเกิดไม่ฉีดก็ไม่ให้ทำงานค่ะ ต้องโดนอีกเข็ม สี่ เข็ม ห้า ค่ะ ต้องทำใจค่ะ
นะคะ ก็นะคะ ลองดูนะคะ ลองหาวิธีดูนะคะ น่าจะคิดได้มากกว่าหนูนะคะ เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ อยู่ในประสบการณ์นะคะ
ค่ะก็
แต่สิ่งหนึ่งก็คือ ใช่ค่ะ วิบากอะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเรายอมรับค่ะ แต่ตอนนี้เราเหมือนเราจำยอมว่ามันจะต้องเกิดวิบากแน่ๆ
ค่ะ
ความคิดของเราที่ไปบวกเพิ่มเนี่ยแหละค่ะ ที่เราต้องเอาออกนะคะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ฉันอยากได้ประสบการณ์ที่อา อาบอกว่าหน้านี้มันไม่ได้มีน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ และอาเก็บไว้ค่ะเทคนิค
ค่ะไม่มี
เทคนิคการเก็บเป็นยังไงคะ
ก็ ก็ช่วงหน้าร้อนก็ปลูก ปลูกพอ พอมันขึ้นเยอะก็มา เอามา มาปั่นค่ะ ปั่น ปั่นเสร็จก็มาแช่แข็ง จะมีถุงพลาสติกน้ำแข็งเล็ก ๆ แล้วแช่แข็งไว้ หน้าหนาวก็ ก็จะเอามาดื่ม แล้วก็มี อ่า คือแม่ที่เมืองไทยเขาส่งใบยะ ใบย่านางมาให้ ปรากฏว่า ส มาถึงช้าแห้งหมดเลยค่ะ แห้ง ก็เลยเอามาแช่น้ำจนให้นิ่มแล้วมาปั่นค่ะ ปั่นทั้ง แล้วก็มันจะน้ำจะดำ ๆ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ใบย่านางแห้งก็ผสมกับที่ ที่ปั่นไว้ ต ช่วงหน้าร้อนปั่นสดแล้วก็แช่แข็งไว้ก็เอามาใช้พอ พอได้ค่ะ ไม่ ไม่ก็จะเป็นข้น ๆ แต่ก็จะเขย่า ๆ ก็ ก็ใช้ได้ ก็แก้ขัดไป <chuckles> จนกว่าจะถึงหน้าร้อนปีหน้าก็ถึงจะปลูกได้ใหม่ค่ะ
อืมค่ะ
แต่บางครั้งก็ ก็จะสั่งจากเมืองไทยกับใบย่านางสดมา แต่ก็แพงค่ะ เดือนหนึ่งก็จะสั่งมาครั้งหนึ่ง ก็มาบางครั้งก็ได้ แต่งวด งวดนี้สงสัยมีวิบากเข้า ไม่ได้ ไม่ได้มาค่ะ
อืม
ก็ได้ได้แต่ผักบุ้งมาก็ก็ทานผักบุ้งสดค่ะผสมสมสารกันไปค่ะ
แถวแถวที่นั่นไม่มีผักอะไรที่พอเป็นลิเจนเลยเหรอคะ
ก็มี มีผักสลัด แต่ก็เห็นเอ่อผักหัวปลาช่อนค่ะก็ต้องไปเก็บ
อืม
แต่มันจะขึ้นเองในกระถางที่นี่แต่ขึ้นน้อยค่ะก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะอยู่ใน ตัวเมืองค่ะ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีที่ไปก็จะมีอ่าอะไรอะผักคล้ายๆเขาเรียกว่า เรียกอะไร มันมันพอพอเคี้ยวเข้าไปแล้วมันคล้ายๆผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยแต่มัน รู้สึกว่าเวลาปั่นเวลาหน้าหนาวเวลาดื่มรู้สึกจะหนาวรู้สึกใส่จะเป็นฤทธิ์เย็นนะคะมาปั่น
ค่ะ
พอเวลาหน้าร้อนพอดื่มขึ้นไปเอยจะรู้สึกว่าเย็นสงสัยสงสัยจะเลาะเป็นฤทธิ์เย็นนะคะก็ปั่นผสมผสานกันไปค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะอยู่อยู่ที่อิตาลีไม่มี
ค่ะ ค่ะก็ยินดีนะคะที่เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะรู้วิธีการเก็บเถิงแบ่งปันเพิ่มสองเรื่องค่ะเรื่องแรกเถิงเคยได้ยินนะคะที่อาจารย์เล่าว่าปีแรกที่ย่านอ่างที่ไปอเมริกาเนี่ยก็ได้แบบอาค่ะสีน้ำตาลเลยแต่ประสิทธิภาพสูงค่ะนะคะก็คือเหมือนที่อาได้ละค่ะคือขนาดเป็นใบน้ำตาลเนี่ยมาปั่นแล้วก็ทานก็ยังสามารถมีฤทธิ์ขนาดนั้นแล้วก็ตอนที่ทางแพทย์วิถีธรรมได้ทำร่วมมือกับโครงการกำลังใจอะค่ะไป
ค่ะ ค่ะ สี่
ไปเผยแพร่องค์ความรู้นี้นะคะกับผู้ต้องขังอะค่ะที่นั่นมีแค่ผักกาดหอมอย่างเดียวเลยนะคะ น้ำสมุนไพรก็ทำผักกาดหอมจากผักกาดหอมอาหารก็ทำจากผักกาดหอมคือมันมีผักกาดเดียวอะค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
อันนั้นนะคะแล้วก็คือแต่ถามว่าสุดท้ายผลออกมาเนี่ยจากการดูแลด้วยไอ้ผักกาดหอมอย่างเดียวเนี่ยนะคะไม่มีอย่างอื่นเนี่ยนะคะเขาก็ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะว่าพืชผักที่แถวแถวที่พอจะปลูกได้อะค่ะมันอาจจะมาช่วยช่วยเสริมพลังสดนะคะลองดูค่ะ หรือจะหาอ๋อแต่ข้าวเปลือกไม่รู้ไปได้ไหมเนาะแต่ข้าวเปลือกมันก็ไม่แน่ใจนะคะหน้าหนาวที่นั่นจะรอดไหม
ค่ะก็
อาจารย์บอกว่า
ค่ะ ค่ะเคย เคยสั่งเออเออเขียนเขียนจุดเขียนไปขอแบ่งปันเมล็ดพันธุ์จากอาสำรวมค่ะเคยเขียนไปปรากฏว่าท่านส่งไม่ได้ตรงไม่อ่าเมื่อต่างประเทศไม่ได้ค่ะท่านท่านไม่เคยส่ง
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่ได้ <chuckles> ก็ไม่รู้จะทำไงก็คิดว่าอืมสงสัยจะต้องเขียนจดหมายไปที่ภูภูผาฟ้าน้ำค่ะให้ส่ง ให้ส่งไปให้ผ่านไปให้ให้ให้แม่ที่เมืองไทยและให้แม่ส่งมาอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะอยากอยากจะได้เมล็ดพันธุ์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ จริงๆบอกอาสำรวมให้ส่งไปที่คุณแม่เมืองไทยท่านก็คงส่งเป็นนะคะบังเอิญอาจจะบอกว่าส่งไปอิตาลีท่านเลยไปไม่เป็น
ค่ะค่ะท่านท่านบอกว่าไม่ส่งไม่ได้ <chuckles> ก็เลย
ถ้าส่งไปให้คุณแม่แล้วคุณแม่ส่งต่อนี่คงได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก็ก็ว่าจะว่าจะเขียนไปขอใหม่ค่ะ ค่ะ
ลองดูค่ะไม่แน่นะคะอาจจะมีดาวดอยไปถึงที่นู่นนะคะ อ๋อแต่ดาวดอยก็ดาวดอยร้อนเย็นจริงๆอาจจะเหมาะก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างภูผาเองอะค่ะ
ค่ะค่ะจะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็กิน น้ำสมุนไพรที่ที่เป็นผสมผักฤทธิ์ฤทธิ์มีทั้งร้อนและเย็นนะคะไม่ได้เย็นอย่างเดียวค่ะ อากาศที่นี่เย็นมากค่ะ
ค่ะก็ เขาก็คิดว่าอากาศที่อิตาลีก็ที่ภูภูเขาฟ้าน้ำก็คงจะคล้ายๆกันนะคะเพราะตอนนี้ก็
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นที่นั่นก็คงจะขึ้นที่นี่แหละค่ะ คิดว่าขนาดผักหัวปลาช่อนยังขึ้นอยู่เลยค่ะหน้าหนาวเนี่ยยังขึ้นได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะ ดาวดอยคงจะขึ้นได้ได้มั้งคะ ก็ลองเดี๋ยวจะลอง
ค่ะ
ลองไปขอดูค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะมีป้าหมอกันทาเปิดกล้องมาแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> แอบแซว
จะเตรียม marching ต่างหาก
โอเคค่ะเราจะเตรียม marching กันนะคะอาชาติพุทธรอเรารู้ว่ารอได้ค่ะเรามา marching ด้วยกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะขอ ค่ะขอขอโอกาส
ค่ะ
อ่า
อีกนิดนึงนะคะดร
เพื่อ
ค่ะ
เฉียง เอ่อ เหมือนเหมือนเคยได้ยินเรื่องเรื่องการเอ่อถนอมใบย่านางอีกแบบนึงอะค่ะที่ว่าเอ่อที่จะส่งไปต่างประเทศอะค่ะคือคือใบย่านางที่เก็บมาแล้วอะค่ะอย่าเพิ่งล้างนะคะแล้วคือเช็ดเช็ดทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงแพ็คแพ็คถุงสูญญากาศนะคะแล้วก็ เข้าช่องฟรีซ คือส่งตอนตอนที่ส่งไปจากเมืองไทยนี่ส่งแบบไหนคะส่งใบย่านางเนี่ยค่ะ
ส่งอย่างสดๆกับแม่เขาจะใส่ถุงแล้วก็เอาผ้าห่อๆมาใส่กล่องมา
และแล้วไปถึงที่นั่น มันเป็นสีน้ำตาลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแห้งเลยค่ะ
อ๋อลองลองดูแบบนี้ลองลองดูอีกอีกแบบหนึ่งนะคะนะอย่างอย่างที่บอกนะคะคือคือเช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็ซีลเป็นถุงสูญญากาศนะคะใส่ถุงซิปก็ได้ค่ะคือคือไม่ให้เขามีอากาศนะคะแล้วก็พอไปที่นู่นก็เก็บเข้าช่องฟรีซเลย
ค่ะ
อันนี้เคยเคยลองทำที่บ้านเองนะคะวันก่อนคือไม่มีย่านางเหมือนกัน เก็บได้หลายเดือนอยู่ค่ะมันมันไม่มันไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะแต่มันจะเป็นแข็งเป็นเป็นน้ำแข็งเลยแต่แต่พอเราเอามาปั่นเนี่ยยังมีสีเขียวอยู่ค่ะยังยังยังได้อยู่ค่ะ
อ๋อแม่ อ๋อ
คือซ้อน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 กันนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาย่านเขาอะค่ะไม่เอาเถาเขาอะค่ะเอาแต่ใบเลยค่ะเก็บแต่ใบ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 ซ้อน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 กันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่
ค่ะ
คือคือใส่ถุงสูญญากาศเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะจะลองให้แม่ทำดูค่ะ
ลองดูนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เผื่อเผื่อจะยังมียังมีความสดอยู่บ้าง
ค่ะ นานค่ะเพราะมันครึ่งเดือนนะคะถึงจะถึงส่งเว็บ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะพืชที่
แล้วก็ส่งยากค่ะเพราะ
พืชที่ปลูกได้แถวนั้นละพี่
ส่งส่งยาก
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ พืชอะไรที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเราอะค่ะแค่เราไปดูอีกทีหนึ่งนะคะมันอาจจะเหมาะกว่านะคะเพราะว่าเป็นพืชที่มีพลังชีวิตสูงสามารถอยู่ในอากาศและสิ่งแวดล้อมเดียวกับเราได้นะคะ นะคะที่อาจจะเป็นต้นแบบที่จะทำให้ชาวยุโรปรู้ก็ได้นะคะว่าแถวนั้นควร กินผักอะไรนะคะ
ค่ะ
อ่าลองดูนะคะค่ะ
อาจจะเป็นบัวบกหรือว่ากระสังก็ได้นะกระสังก็
ค่ะค่ะ
อืม
<laughs> กระสังก็น่าจะมี
ไม่ ไม่ก็ก็ก็มีมีอยู่หลายอย่างผักคล้ายๆที่เห็นในรูปเนี่ยค่ะที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ มันใบคล้ายๆแต่ไม่แน่ใจว่าค่ะเห็นขึ้นเต็มทางเดินไปหมด ไม่แน่ใจว่าทานได้หรือเปล่า <chuckles> ก็กำลัง มองมองอยู่เล็งๆอยู่
นั่นแหละค่ะนะคะ ลองดูค่ะนะคะ เราจะเราเป็นผู้มีศีลนะคะ เราจะมีประสาทสัมผัสที่ดีนะคะ ลองดูพี่พี่เป็นคนที่พอรู้เลยนะคะ เพราะว่ากินอันนี้แล้วเย็นขึ้นหรือว่ากินนี้แล้วไม่เย็นเนี่ยแสดงว่าประสาทสัมผัสดีค่ะ ลองนะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยตัวไหนเนี่ยก็ถ่ายรูปมาค่ะ พวกเราอาจจะคุ้นนะคะ จริงๆเรามีจิตอาสาในพื้นที่ภูผานะคะพี่จุกนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่อยู่อิตาลีมาก่อนค่ะ อาจจะตอบพี่ได้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้เราไปมาชิ่งกันดีกว่านะคะ